สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็มาป้อนออเดอร์นะคะ ของคุณแม่แก้วคุณพ่อเล็กนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องลำพูน คุณยายฟ้าใสพี่บุญมีนะคะ ได้ออเดอร์ให้คุณยายกับน้องช้างได้ทานกันนะคะ คุณแม่จ๋าอยู่บนโต๊ะก็ยี่สิบตะกร้านะคะ ก็สาธุสาธุบุญนะคะ คุณแม่จ๋า
ครับขอบคุณครับ
ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ
นะครับตะกร้าที่หนึ่งที่สองนะครับ
เงินไหลกองทองไหลมาจ้า คุณแม่จ๋า
สามสี่นะครับ
ที่เมตตาคุณยายกับน้องๆนะคะ ให้ได้กินได้ทานนะคะกราบขอบพระคุณจ้า ให้คุณยายกับน้องได้ทานนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาคุณยายกับน้องนะคะ เราก็ใส่ตะกร้าให้คุณยายกับน้องๆได้ทานเลยนะคะ คุณแม่จ๋า สาธุสาธุบุญนะคะ ขอพระครูประกรรมตามปกปักรักษาท่านและครอบครัวนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบุญบารมีน้องช้างหนุนนำให้ท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่จ๋าสาธุสาธุบุญจ้า ให้น้องช้างในวันนี้ก็ขอให้ท่านนะคะ ได้รับกลับคืนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปให้คุณยายก่อน <laughs> ให้พี่บุญมีก่อนนะคะ พี่บุญมีขอบคุณค่ะคุณแม่ก่อนเร็วลูกเร็ว ขอบคุณจ้า จ้าหวานหวานก่อนขอเสียงหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่จ้า <laughs> โอ้โหดีใจใหญ่นะคะ พี่บุญมีนะคะ ต่อไปก็ให้คุณยายนะคะ อีกหนึ่งตะกร้าให้กับคุณยายนะคะ คุณยาย โอ้คุณยายก็อายุห้าสิบเก้าปีแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า คุณยายฟ้าใสนะคะ นี่ไว้เลยนะคะ อีกหนึ่งตะกร้าให้กับน้องลำพูนนะคะ
ครับ
น้องลำพูนขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ คุณแม่แก้ว คุณพ่อเล็กนะคะ จากแดนไกลนะคะ คุณแม่จ๋า
ไปดิ
กราบขอบพระคุณค่ะ <laughs> ยอสวยเลยนะคะพระนวะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณนะครับ
นี่นะคะ ได้ทานแล้วนะคะ น้องลำพูน กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณแม่จ๋าจากแดนไกลนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ได้เข้ามานะคะ ช่วยอาหารคุณยายกับน้องนะคะ เมตตานะคะ ให้ได้กินได้ทานกันนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ก็เป็นตะกร้าผลไม้เล็กๆในวันนี้ก็จะเป็นคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็เป็นต้นหญ้า ให้คุณยายกับน้องนะคะ ได้กินได้ทานในวันต่อไปนะคะ ก็ สาธุสาธุบุญนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมหวังดังใจหมายทุกประการเลยนะคะ สาธุบุญนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณที่เมตตาครอบครัวน้องลำพูนนะคะ คุณยายฟ้าใสพี่บุญมีนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันสามเชือกนะคะ อยู่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ คุณแม่จ๋า ก็อยู่กันจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่สุดเขตสุรินทร์เลยนะคะ อยู่เขตทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ ติดกับร้อยเอ็ดสารคามนะคะ คุณยายกับน้องๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายกับน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณจ้า